ครับก็สวัสดีครับพบกับมิสเตอร์ชนอีกแล้วครับวันนี้มิสเตอร์ชนขอพักสมองนะครับไป เรื่องเกี่ยวกับ หาอยู่หากินนะครับว่าการดำรงชีวิต ของผู้คนก็ไม่ได้มีแต่กล้วยไม้หรอกนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าเอ๊ะมิสเตอร์ชนนี่ทำแต่เรื่องกล้วยไม้นะครับวันนี้ก็เลยพามาเที่ยวนะพอดีจังหวัดนครปฐมนะครับเขามีงานประจำจังหวัดก็ว่าได้นะครับเรียกว่างานอาหารและผลไม้ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้วก็น้องๆงานองค์พระปฐมเจดีย์แหละครับ ก็มีการออกร้านออกบูธร้านรวงต่างๆนะครับแล้วก็มีการแสดงมีการประกวด ผลไม้ในตอนกลางวันนะครับวันนี้มิสเตอร์ชนก็จะพา ไปชมบรรยากาศนะครับของงานนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาเที่ยวได้ก็กลับบรรยากาศก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้เชิญชวนครับนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งก็ นี่เป็นด้านหน้านะครับซึ่งก็มิสเตอร์ชนก็ขับรถวนพาให้ดูก่อนเผื่อท่านใดที่มาจากต่างจังหวัดก็จะได้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับสวยงามจริงๆในยามค่ำคืนขององค์พระปฐมเจดีย์ก่อนเข้างานก็ต้องมีการ เข้าแถวกันครับ เพราะคนมันเยอะเหลือเกินเข้าแถวเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะไปวัดอุณหภูมินะครับ ป้องกันมาตรการป้องกันโควิดนะครับทุกท่านก็จะต้องผ่านการสแกนอุณหภูมินะครับก็แบบนี้เลยนะครับแจมือเข้าไปแบบนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับรวดเร็วครับ แล้วก็เข้าสู่ในบริเวณงาน ก็สิ่งแรกที่ได้เจอก็เป็นของหายากเลยครับไปดูกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นเรียกว่า <laughs> ขนมของ ยุคใหม่แล้วครับซึ่งในรุ่นผมนี่ก็คงจะไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่ว่าขั้นตอนการทำเขาก็ แหม่มันน่ากินเหลือเกินนะครับน่าจะเป็นพวกของหวานไอศกรีมอะไรประมาณนี้แต่ว่า เทคนิควิธีการทำนี่มัน <laughs> น่าซื้อน่าหาจริงๆคนมุงกันเต็มเลยครับร้านนี้ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ สำหรับมิตรชนนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ก็น่าจะอร่อยอยู่ดูจากสีจากสันแล้ววิธีการทำนี่ก็ ถือว่าน่าสนใจนะครับก็ ชมกันไปพลางๆนะครับสำหรับร้านนี้มิตรชนก็ น่าจะชอบอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เด็กๆต่อคิวต่อแถวซื้อกันเยอะไปหมดนะครับก็ อันหนึ่งก็ สนนราคาก็ ห้าสิบหกสิบ บาทแหละครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นขนมที่ว่าหายากเลยครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ย ก็ทำมางานวัดงานองค์พระก็จะต้องหาซื้อประจำนะ ไอ้พวงมาลัยที่เป็นขนมปังเนี่ย ซื้อกลับไปเด็กๆนี่ชอบมากนะครับ นี่ก็เป็นมุมของร้านขายขนมไก่อะไรเขาเรียกไก่ ไก่ทอดนะ แต่ไก่แบบไก่ทอดรุ่นใหม่ ตอนนี้ก็แคบหมูนะ เทกันทีเป็นกระสอบกระสอบเป็นถุงๆไปเลย ก็ขายดิบขายดีนะครับ นี่ก็ไส้อั่ว ซึ่งไอ้โดยเฉพาะร้านเกาลัดนี่ครับมีทุกมุมนะ ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนนี่โอ้โหขายดิบขายดีห่อกันไม่ทันนะ ผลไม้รากไม้มีหมดนะ ครบ มางานนี้งานเดียวถือว่าได้ทุกอย่างนะ คนมากมายก่ายกองทางนี้ก็ร้านลูกชิ้นนะ ตอนนี้คนแน่นเลยนะ นี่ขนาดว่าเพิ่งจะเริ่มงานได้ไม่นาน นี่ก็เป็นศิลปินเดี่ยวนะฮะ ดนตรีข้างถนนหรือเปล่า แต่กรณีนี้สงสัยจะไม่ใช่ดนตรีข้างถนนครับ น่าจะเป็นดนตรีกลางถนนนะ เพราะเล่นอยู่กลางถนนเลยแหละว่า <laughs> ก็เรียกว่าผู้คนก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแหละครับ บรรยากาศอะไรต่างๆก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ งานนี้พี่ไม้พี่ดมพรก็มานะครับ ก็เรียกว่าสนับสนุนงานมาด้วยใจรักจริงๆนะครับพี่ไม้ รอบๆงานครับก็จะมีตุ๊กตาจำอวดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ชอบอกชอบใจกับเด็กๆ สำหรับร้านพวกขายเสื้อผ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับในบ้านนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ เฉาก๊วยชางกลางลาวก็ยังมานะครับ นี่เป็นมุมชุดนอนของเด็กๆนะฮะ ซึ่งก็เรียกว่าโดยเฉพาะร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์นี่ครับ โอ้โห เยอะแยะจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นเด็กๆก็ชอบไปมุงกัน เรียกว่ารอคิวกันยาวเหยียดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าผมเป็นเด็กผมก็เอาเหมือนกันเนี่ย ผมชอบเหมือนกันนะ ไอ้ช็อกโกแลตเนี่ย ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจจะมางานนี้ก็โอ้โห งานนี้งานเดียวครับ โอ้โห เรียกว่านานๆจะจัดกันสักทีนะ ห่างหายกันไปนาน เรียกว่าอัดอั้นกันว่านะครับ วันนี้ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันไปนะฮะ นี่ขาย เรียกว่าขายมือเป็นละวิ่งแล้วครับ ทำไม่ทันเลย ก็ชมขั้นตอนการทำกันแบบจะจะแบบนี้กันไปเลยนะฮะ ก็เรียกว่ามันเรียกว่า งานนี้โชว์กันเห็นๆนะครับ ก็ถ้า ได้สักไม้ก็ดีนะ <laughs> อยากจะลองเหมือนกันว่ามันรสชาติมันจะเป็นยังไง ส่วนตรงนี้ก็เป็นไอศครีมแล้วครับ เรียกว่ามีหลากหลายรสชาติให้เลือกสรรนะครับ มะพร้าวนมสด เรียกว่าโกโก้โอวัลตินไมโลมีหมดนะครับ ก็เรียกว่าขายกัน เรียกว่า คนซื้อก็ซื้อ คนขายก็ตักกันไปนะ นี่ก็น้ำส้มนะ เดินมาเหนื่อยๆก็มุมนี้ก็ดีเหมือนกัน เรียกว่าน่ากินน่ากินเนาะ เพราะว่าสีสันเขานี่มันส้มจริงๆนะครับ ส่วนมุมนี้ก็ถ้าผู้ปกครองอุ้มเด็กเล็กเด็กน้อยมานี่ก็ไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะครับ มันก็เฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ เรียกว่าร้องไห้กันกระจองงอแงก็มีอยากจะได้นะฮะ พี่จำอวดเขาก็มัดให้นะ ก็ทำกันไป ดูกันไป ส่วนร้านนี้ก็ไม่รู้จะขายดิบขายดีอะไรกันนักกันหนาเลยว่า คนนี่เข้าไปแน่นร้านเลยนะ ไม่รู้ไปลื้อกันอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จะซื้อกันติดไม้ติดมือไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คนเยอะจริงๆนะ ก็บรรยากาศของผู้คนก็คึกคักครับดูครับแน่นเลย เหมือนอย่างกับงานเรียกว่างานองค์พระสมัยก่อนนะ นี่ขนาดยังไม่ดึกนะครับ ก็เรียกว่าคนนี่ ไม่รู้มาจากไหนกันที่จอดรถจอดลาข้างนอกด้านนอกนี่ก็โอ้โหหาจอดกันยากจริงๆนะครับ ก็เรียกว่าถ้าหลงเข้ามานี่ไม่ต้องไปไหนกันละครับ รถนี่ <laughs> คาอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ก็ถือว่าจัดงานนานๆจัดกันทีแบบนี้ครับ ประสบความสำเร็จครับ ผู้คนสนใจมากันของกิน เยอะแยะนะครับ ก็ เชิญชวนครับ ผู้ที่อยู่ในละแวกใกล้ๆนะ จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถจะ มา ร่วมงานกันได้นะครับ ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรกัน ก็มาช่วยกันมุง มาช่วยกันรื้อ <laughs> โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ครับ โอ้โห เรียกว่าคนครับเดินแทบขยับไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็ร้านหอยทอดผัดไทยนี่ก็ ขายดิบขายดีจริงๆ ทำไม่ทันนะ เรียกว่าเคาะตะหลิวเคาะกระทะกันโป้งเป้งโป้งเป้ง ก็ เป็นอะไรที่คึกคักดีครับ และที่สำคัญครับ มาจากประเทศเกาหลีกันเยอะเลยครับ ร้านค้าร้านรวงเนี่ยถือว่างานนี้เขาประชาสัมพันธ์ได้ดีมาก ประเทศต่างๆก็ส่งบูธมานะ อาหารเกาหลีนี่เยอะจริงๆ นี่ก็ไข่หมึก <laughs> อ่า ถ้าวางเหรียญเดี๋ยวก็ขยับ เออ <laughs> โอเคครับ ถือว่า <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นโรตีสายไหมนะครับ จากอยุธยานะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำกันสดๆทำกันเรียกว่าทำกันไม่กลัวร้อนมือเลยละครับกับเรียกแปะกันไม่ทันเลยแหละ แปะแปะกวนๆอย่างเงี้ยไม่ได้หยุดมือเป็นระวิง ส่วนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นขนมที่ทางภาคใต้ก็ส่งมาเหมือนกันนะฮะก็ถือว่ามาจากทั่วสารทิศแหละครับ อันนี้เขาเรียกขนมลานะครับ ก็เรียกว่าได้อาหารที่สดใหม่กันไปกินขึ้นจากเตาร้อนๆก็ซื้อกันไปกินเดินกินกันไป นะ ก็ถือว่า เรียกว่า มากันครบทุกภาคแหละครับ ขนมนมเนยทุกอย่าง มางานนี้งานเดียวคุ้มครับ เนี่ยแต่ละคนก็หิ้วกันเห็นไหมเรียกว่าคนไทยไม่จนนะครับ ถือกัน กลับบ้านกันหอบกันพลุงพลังกันเต็มไปหมดนะอันนี้เป็นมุมนี้โซนนี้เขาจัดเป็นที่ รับประทานอาหาร เดินทางมาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวนี้ถนนหนทางสะดวกนะครับ มีรถส่วนตัวก็ขับมาจากกรุงเทพก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับ ก็งานจัดบริเวณลานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ รอบๆองค์พระปฐมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจก็ ก่อนที่จะจากกันนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่มิตรชนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ